กี่คนในที่นี้ครับที่อยากยิง ad โฆษณา Facebook ให้ชนะคู่แข่งต้นทุนถูกที่สุดในตลาดบ้างครับ กดหัวใจมารัวๆครับ จริง ๆ แล้ว Facebook เนี่ยเขามีเครื่องมือตัวหนึ่งเนาะนะฮะที่มีชื่อว่า Facebook Library นะฮะทุกคนลอง search เข้าไปดูเนาะเวลาเราอยากจะลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งนะฮะเราต้องรู้จัก ad โฆษณาของคู่แข่งในตลาดของเราให้ดีฮะวิธีการนั้นเนี่ยให้เรามา search ดูนะที่เครื่องมือทั้งหมดตรงนี้เนี่ยสมมติว่าเราขายรถมือสองนะฮะซึ่งผมบอกเลยนะว่าการขายรถมือสองอ่ะลูกค้าซื้อที่อะไรฮะความไว้เนื้อเชื่อใจนะลูกค้าไม่ได้ซื้อของที่ราคาถูกที่สุดนะฮะอย่างสมมติว่าคุณเข้ามาดูเนี่ย ad โฆษณารถยนต์มือสองนะฮะส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยไม่มีใครสร้างตัวตนสักคนเลย คุณสังเกตดูได้เลยนะคุณลองเข้าไปดู ad โฆษณา ส่วนใหญ่แม่งยิงขายรถอะแบบตรงๆนะฮะซึ่งลูกค้าไม่ได้ถวิลหารถราคาที่ถูกที่สุด แต่ลูกค้าถวิลหาเต็นท์รถที่มีความไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุด ที่จะไม่โกงเขาที่จะไม่ย้อมแมวเขานะฮะตรงนี้ผมจะบอกว่ามันเป็น gap marketing เห็นไหมพอมันเป็น gap marketing อ่ะคุณก็แค่สร้างตัวตนถูกไหมเอาตัวเองออกมานะรีวิวรถยนต์ใช่ปะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับผู้บริโภค แล้วก็อะไรฮะยิงโฆษณาใน Facebook นะฮะคุณก็จะเป็นหนึ่งคนที่เห็น gap marketing ถูกปะแล้วก็ได้ส่วนแบ่งทางการตลาดไปที่มหาศาลเลยทั้งๆที่คนอื่นเขาไม่ทำกันน่ะถูกปะนะฮะประเด็นที่สองนะฮะเราดูเพื่ออะไรครับ เราดูเพื่อที่จะวิเคราะห์ ว่า ad ตัวไหนอะมันดี สมมติว่าถ้าคุณขายผ้าม่าน ขายรถยนต์ใช่ไหมขายเสื้อผ้า คุณลองเอามาดูซิว่า ad ตัวไหนมันดีอะมันดีเพราะอะไรมัน engagement เพราะอะไร แล้วให้เราทำ ad โฆษณาแบบนั้นอะคล้ายๆกัน พอมันคล้ายๆกันเนี่ยมันทำให้ ad ตัวนั้นเนี่ยมันมี engagement อยู่แล้วอะนึกภาพออกปะพอมี engagement อยู่แล้วอะดีไซน์ให้มันดูพรีเมียมกว่าเดิมทำภาพให้มันสวยขึ้นกว่าเดิมนำเสนอให้มัน work ขึ้นกว่าเดิมนะคุณปรับแค่ สอง ส่วนนี้คุณจะชนะคู่แข่งเลยนะครับ ผมบอกเลยนะว่ารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง ถ้าคุณวิเคราะห์ ad เป็น และคุณเอามาปรับปรุงให้ตัวเองดีกว่าคนอื่นในตลาดครับ นี่คือความลับของคนทำ ad โฆษณาหนึ่งในเทคนิคหนึ่งในไอเดียที่คุณสามารถเอาไปทำได้ตอนนี้เวลานี้เลยฮะ สำหรับใครที่ชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามใน channel ลิขิตประกายสกุลเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ